และสิ่งที่คุณเนี่ยคาอยู่ในใจดร.มัลลิกาก็รอถามท่านนายกรัฐมนตรีรอถามแหล่งข่าวดร.มัลลิกาเหมือนกันรอถามอะไรล่ะชุนยารอถามบิ๊กโจ๊กทำไมล่ะบิ๊กโจ๊กย่อมรู้ดีที่สุดเพราะบิ๊กโจ๊กสมควรจะได้เป็นผบตรแต่ไม่ได้เป็นแต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการไปแต่บิ๊กโจ๊กเป็นคนที่เคยไปจับสแกมเมอร์คนที่หลอกคนไทยไปที่ประเทศกัมพูชาเขมรน่ะบิ๊กโจ๊กเคยไปช่วยมาออกมาได้ประมาณสี่สิบคนฉันจำได้และบิ๊กโจ๊กนั่นแหละเขาเคยเนี่ยไปตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ริมฝั่งโขงอ่ะยาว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 มาตอนสมัยที่บิ๊กโจ๊กเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยผบตรจำได้ไหมเป็นรองผบตรอ่ะเออบิ๊กโจ๊กนี่ฝีมือดีในเรื่องเกี่ยวกับการตัดวงจรแก๊งสแกมเมอร์อะไรต่างๆแต่ปรากฏบิ๊กโจ๊กโดนเบรกไม่ได้เป็นเรียบร้อยแล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ออกจากราชการไป something like that ฉันจึงอยากจะเรียกร้องเหมือนกันกับที่ทุกคนเนี่ยเคยอยากเรียกร้องคืออยากจะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลใดก็ตามแต่ไม่เป็นรัฐบาลนี้ก็รัฐบาลหน้าไม่เป็นใครก็ตามแต่ฉันคิดว่าควรจะดึงศักยภาพของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาเป็นนะคะทีมงานหน่วยหน้าในการไปปราบสแกมเมอร์ที่เขมรเพราะตอนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยยกพลตำรวจเนี่ยยกพลกองกำลังของสำนักงานตำรวจเนี่ยข้ามไปที่เขมรเพื่อไปช่วยคนไทยประมาณสี่สิบคนเนี่ย ตอนนั้นก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตุยมากเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ฉันรอถามบิ๊กโจ๊กว่าไอ้เจ็ดคนนักการเมืองที่ประเทศเกาหลีกำลังจะแฉและประเทศกัมพูชาอ่ะมันก็จะแฉมันก็ไม่แฉสักทีแต่เกาหลีเนี่ยวันที่ยี่สิบเขาจะเปิดเขาจะเปิดการแถลงข่าวว่ามันมีนักการเมืองประเทศไทยเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์เกี่ยวข้องกับการที่ไปดีลกับกัมพูชาแล้วมีผลประโยชน์กับพวกนะคะการพนันออนไลน์แล้วก็พวกแก๊งสแกมเมอร์ออนไลน์หลอกลวงทั่วเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยตรงจุดนั้นเนี่ยเจ็ดนักการเมืองไทยมันเป็นใคร รัฐมนตรีจากเกาหลีใต้หลังจากที่เข้ามาในพื้นที่แต่จริงๆแล้วเขาได้ข้อมูลไประดับหนึ่งแล้วดิฉันคิดว่าประเทศจีนมีข้อมูลประเทศเกาหลีใต้มีข้อมูลและประเทศที่เขาเอาจริงเอาจังต่อการช่วยเหลือพลเมืองของประเทศเขาที่ตกระกำลำบากอยู่กับแก๊งสแกมเมอร์แมมมอสแมมโมอะไรต่างๆที่อยู่ในประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมรเนี่ยเขารู้หมด ว่าเป็นเพราะประเทศไทยนี่แหละเป็นด่านหน้าในการที่ทำให้ประเทศเขมรเนี่ยมันสามารถมีแก๊งสแกมเมอร์ฝังอยู่ตรงนั้นได้ การแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้เพราะว่า มันเป็นผลประโยชน์ขัดกันระหว่างอีเขมรกับประเทศไทยและอีกคนที่ขัดกับผลประโยชน์ไม่เกี่ยวกับประชาชนเลยมันเกี่ยวกับไอ้พวกนักการเมืองไม่กี่ตัวจริงๆ และไม่จำเป็นต้องเปิดค่ะ พวกสื่อมวลชนไทยที่ขี้กลัวทั้งหลายมึงไม่ต้องเป็นสื่อหรอกค่ะและมึงไม่ต้องเปิดค่ะเพราะเดี๋ยวเกาหลีใต้จะเปิดเองกูก็จะรอฟังจากเกาหลีใต้เช่นเดียวกัน สำหรับไอ้พวกสื่อมวลชนมึงไม่ต้องมาหาแสงตอนนี้เพราะมึงไม่เคยคิดจะเปิดพวกมึงรู้แต่มึงไม่เคยเปิดสื่อมวลชนไทยมึงอย่าเปิดนะคะมึงอย่าเปิดยกเว้นแนวหน้าออนไลน์ของพี่ปองเดี๋ยวรอพี่ปองเปิดและรายชื่อพวกนั้นอยู่ในมือของสื่อมวลชนไทยแต่สื่อมวลชนไทยไม่มีใครกล้าเปิดเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรโทรทัศน์พัดลมทั้งหลายทำไมคุณจึงไม่กล้าเปิดชื่อทำไมทำไมอ่ะเดี๋ยวรอแนวหน้าออนไลน์เดี๋ยวพี่ปองเปิดไม่วันจันทร์ก็วันอังคารและขณะเดียวกันรายชื่อเหล่านั้นนะคะวันนี้นักสื่อมวลชนไทยมึงไม่กล้าเปิดมึงไม่ต้องเปิดมึงไม่ต้องแหลมแต่รอเกาหลีใต้เปิดค่ะ การรายงานอะไรก็ตามแต่ที่เป็นการรายงานข่าวตามข้อเท็จจริงไม่มีใครฟ้องใครได้ค่ะมึงไม่ต้องกลัวและแม้ฟ้องหมิ่นประมาทสื่อมวลชนและขณะเดียวกันคนที่ฟ้องก็ไม่ชนะสื่อมวลชนอยู่แล้วเพราะกติกาของศาลสถิตยุติธรรมมีฎีกาอยู่แล้วว่าสื่อมวลชนสามารถรายงานข่าวได้เลยถ้าเกิดว่าข่าวนั้นเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติแต่คำถามก็คือที่พวกมึงไม่รายงานข่าวเป็นเพราะว่ามึงบรรณาธิการของมึงกลัวที่จะโดนนักการเมืองเนี่ยโทรศัพท์ไปแล้วก็บังคับข่มขู่หรืออะไรต่างๆนะใช้อำนาจเหนืออำนาจเหนืออำนาจและขณะเดียวกันพวกมึงก็กลัวจะไม่มีสปอนเซอร์เข้าช่องใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นก็จงอย่าเป็นสื่อมวลชนกันเลยค่ะมึงไม่เปิดเดี๋ยวเกาหลีใต้เปิดแล้วมึงรอค่อยตบกันละกัน แล้วดร.มัลลิกาทำไมไปเปิดกูก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะกูไม่มีชื่อเพราะกูไม่ได้เป็นสื่อมวลชนกูเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาไม่ได้บอกกูเพราะฉะนั้นคนที่จะเปิดได้คือประเทศเกาหลีใต้กับประเทศกัมพูชาเปิดแล้วเดี๋ยวกูตามเอง เปิดแล้วกูตามต่อ กูก็ไม่รู้กูก็รอให้สื่อมวลชนเปิดและไอ้พวกสื่อมวลชนบางคนที่บอกว่าฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วมึงรู้แล้วมึงก็เปิดสิ บางคนทำเป็นกำกุมไตกูรู้แล้วกูรู้แล้วชื่อเนี่ยอยู่ในมืออยู่ในมือมึงมึงก็เปิดสิมึงกลัวอะไร สำหรับความเป็นสื่อมวลชนซึ่งดิฉันน่ะไม่ใช่ ดิฉันเป็นอดีตนักการเมืองและดิฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ และดิฉันไม่มีแหล่งข่าวในการที่จะ refer ว่ายกเว้นรายงานตามข้อมูลของประธานกรรมาธิการความมั่นคงคือโรมรังสีมันแต่ด้วยความที่โรมรังสีมันก็ดีสสพรรคกุ๊กไก่ก็ดีคุณพูดออกมาคุณเปิดออกมาแต่คุณไม่ได้เอาหลักฐานนั้นไปแจ้งความกับตำรวจไม่ว่าจะเป็นตำรวจกองปราบตำรวจสอบสวนกลางหรือแม้กระทั่งปปช เราจึงไม่มั่นใจในข้อมูลของโรมไม่มั่นใจในข้อมูลของวิโรจน์วิรวย ว่าพวกมึงเนี่ย เอาข้อมูลชุดความคิดชุดข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นจริงหรือไม่และก็เอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนทำไมเมื่อมึงมีข้อมูลมึงจึงไม่ไปแจ้งความที่ตำรวจสอบสวนกลาง ก็เพราะว่าถ้ามึงมีข้อมูล มึงต้องเอาข้อมูลไปให้ตำรวจสอบสวนกลางแล้วพวกกูจะได้ไปสัมภาษณ์ตำรวจสอบสวนกลางเอาเองว่าคดีไปถึงไหน เข้าใจยังแต่ว่าด้วยความที่ว่าทั้งโลมทั้งวิรวยอะไรต่างๆพี่มีอยู่ในบ้านอยู่ดูแลย่าอยู่พี่พี่น้องตาจะเอาอะไร
ป้าพี่มี่อยู่ไหนอ่ะ
น้องตากันเลยครับ ดังนั้นฉันจึงบอกว่า แล้วทีนี้ประชาชนก็ดีสื่อมวลชนคนอื่นก็ดีแล้วก็นักการเมืองก็ดีหรืออะไรก็ดีในเมื่อคุณเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงแล้วคุณไม่ไปแจ้งความอ่ะแล้วพวกกูแล้วกูจะไปรู้ได้ไงว่ามึงเล่นการเมืองกันหรือเปล่านึกออกใช่ไหมลมกูจะไปรู้ได้ไงเพราะวันก่อนอีวิรวยก็คนหนึ่งละอภิปรายในสภาป่งปังป่งปังป่งปังอภิปรายเกี่ยวกับตั๋ว พี เอ็น อภิปรายตั๋ว พี เอ็น ของนางแพทองธารชินวัตรป้องปังว่าไม่จ่ายภาษีแล้วก็เป็นการคอร์รัปชันภาษีและเป็นการเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับตั๋ว พี เอ็น ระหว่างพี่น้องแต่ปรากฏว่านะไม่ไปแกะไม่ไปจัดการเรื่องชำระภาษีสองร้อยสิบเก้าล้านบาทซึ่งเป็นเงินรายได้ที่ประเทศชาติจะต้องได้รับจากกรณีของการขายหุ้นขายหับหรืออะไรก็ตามแต่พออภิปรายปุ้งปังปุ้งปังดัง จนฉุดไม่อยู่จากนั้นปุ๊บไปออกรายการสรยวยจากนั้นก็ไม่ออกรายการหาอะไรอีกเลยแล้วก็ไม่เอาข้อมูลเนี่ยไปแจ้งต่อปปช แล้วก็ไม่เอาข้อมูลไปแจ้งต่อศาลรัฐธรรมนูญทำให้มันเป็นยังไงล่ะพอเอาข้อมูลไม่เอาไปแจ้งต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เลยทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีศาลตั้งต้นในการที่จะดำเนินคดีกับแพทองธารไม่เช่นนั้นเนี่ยบ้านเมืองไม่ชิบหายมาถึงวันนี้หรอกเพราะอะไรเพราะอีแพทองธารมันไม่สมควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วไงและทีนี้ด้วยความที่มันโง่มันสึ่งตึงเนี่ยมึงก็นะไม่มีการเนี่ยเอาเรื่องเกี่ยวกับตั๋ว พี เอ็น เนี่ยไปจัดการมันให้ออกจากตำแหน่งไปตั้งแต่ตอนที่มันเนี่ยยังไม่ได้โทรศัพท์กระแทกหูกับฮุนเซนน่ะจำได้ป่ะไม่งั้นประเทศชาติมันชิบไม่ชิบหายมาถึงขนาดนี้หรอก ที่ประเทศชาติมันชิบหายเพราะฝีมืออีแพทองทุยกับพ่อมันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพวกมึงส่วนหนึ่งแหละอีกุ๊กไก่อีวิโรจน์วิรวยทั้งหลายเพราะพวกมึงไม่เอาข้อมูลไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญโดยมึงอ้างว่าศาลใดก็ตามแต่ที่มาจากนะคะบรรดากฎหมายรัฐธรรมนูญที่มาจากหลังการปฏิวัติผมจะไม่ให้ความเชื่อถือโคตรพ่อมึงนะสิเขายุบพรรคมึงไปตั้งสองสามรอบแล้วไม่เชื่อถือหาเลยล่ะ เป็นเพราะพวกมึงเนี่ยรับหัว หรือเปล่ามึงถึงไม่เอาข้อมูลเนี่ยไปแจ้งต่อศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่แรกไงอันนี้จบไป พูดไปสองไพเบี้ยแม่งนิ่งเสียก็แค่นั้นแหละแล้วจนป่านนี้มึงก็ยังไม่มีการไปตามว่าไอ้ที่มึงอภิปรายไปเนี่ยอีแพทองทุยจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ไปจ่ายภาษีอ่ะสองร้อยสิบเก้าล้านบาทเปลี่ยนอธิบดีสรรพากรแล้วนะจ๊ะมึงไปตามหรือยัง อธิบดีกรมสรรพากรที่เป็นลูกปลอดประสบได้ดิบได้ดีตอนที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับภาษีของอีแพทองทุยอ่ะวันนี้โดนย้ายสลับกันกรมเรียบร้อยแล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นวิโรจน์วิรวยเธอก็จะต้องไปติดตามคดีเรื่องตั๋ว พี เอ็น เพราะเธอเป็นคนอภิปรายน้ำลายแตกฟองฟุ้งๆเองอ่ะกูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะถึงไหนวะเออถ้าจะช่วยชาติมันต้องช่วยแบบนี้มึงไม่ใช่ว่าอภิปรายให้ตัวเองแม่งดังขึ้นมาเหมือนตัวเองนี่ติดตามติดตามแต่อีห่าเขาบอกให้เอาไปแจ้งเพื่อให้มันดำเนินคดีต่ออีแพทองทุยมึงเสือกไม่ไปแจ้งรับหัวเขาหรือเปล่านี่กูสงสัย และฉันใดก็ฉันนั้นสำหรับท่านประธานโรมรังสิมันซึ่งอยู่ในกรรมาธิการเก่าของดร.มัลลิกาสมัยก่อนดิฉันเคยเป็นกรรมาธิการชุดนี้กรรมาธิการด้านความมั่นคงสมัยดิฉันอยู่เนี่ยมันไม่มีเรื่องพวกนี้ดังนั้นเนี่ยโดยสรุปเลยนะคะ เมื่อ รังสิมันโรมไปสืบเสาะเจาะข่าวจนกระทั่งนะคะได้ข้อมูลมานะคะว่าปรากฏนะคะว่ามันมีนักการเมืองของประเทศไทยใครก็ตามแต่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ไปเกี่ยวข้องกับนะคะตั๋วแมมมอสไปเกี่ยวข้องกับการที่นะคะมีบรรดาพวกนะคะสแกมเมอร์ที่ถูกหลอกจากประชาชนชาวไทยไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกรวมทั้งอีสานไปอยู่ที่ประเทศนะคะกัมพูชาปอยเป็ดแล้วก็โทรศัพท์มาหลอกลวงเอาเงินคนไทยไปปีละสามแสนล้านสี่แสนล้านป้าแก่ๆพวกกูนี่โดนหมดเลยแต่ละคนรวมทั้งคุณป้านิลากรเอ่อเป็นคุณป้านารากรติยายนกูยังโดน สามหมื่น บาทเลยและขณะเดียวกันใครและขณะเดียวกันเมื่อมันมีแก๊งสแกมเมอร์ที่มึงรู้อยู่แล้วว่ามันเนี่ยมาจากเนี่ยสายเส้นในเมืองไทยที่มันไหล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 แล้วก็ตั้งเพจตั้งเฟซตั้งอะไรต่างๆแล้วก็หลอกเอาคนไทยเยาวชนเนี่ยอยากได้เงินเดือนเดือนละหมื่นแปดสองหมื่นแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็โดนทุบทรมานเหมือนกันกับคนเกาหลีเหมือนกับกับคนจีนเหมือนกันอะไรต่างๆโดยหัวหอกแก๊งสแกมเมอร์ที่นั่นเป็นจีนเทาไทยเทาแล้วก็เขมรเทาและขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยหาแดกกับของเทาตระกูลฮุนทั้งหมดหาแดกกับของเทานะคะแล้วก็มีกระเป๋าแอร์เมสมีเพชรมีพลอยมีตอยตองเงจากนั้นปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าหาแดกกับประชาชนไทยที่โดนหลอกให้โอนเงินและปีปีหนึ่งเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยและธนาคารเนี่ยแอปพลิเคชันอะไรก็ตามแต่ธนาคารสีอะไรก็ตามแต่มึงไม่เคยแก้ปัญหาได้เลยแต่ประชาชนชาวไทยเนี่ยโดนหลอกดูดเงินไปทุกปีทุกปีเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วเนี่ยแต่ก็แก้ไม่ได้คำถามก็คือเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะในที่สุดเกาหลีก็ได้มีการมาเปิดเผยว่าที่ประชาชนชาวเกาหลี เขาส่งโดยประธานาธิบดีออกคำสั่งแล้วบรรดาสันติบาลสันติแบกและบรรดาหน่วยปฏิบัติการพิเศษลงไปที่ประเทศกัมพูชาไม่สนหน้าอินไม่สนหน้าพรหมไม่สนหน้าเฮียอะไรทั้งนั้นไม่สนหน้าอีแหกอะไรทั้งนั้นจากนั้นปุ๊บมันก็ไปบุกแต่ละตึกบุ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 กเพื่อที่ไปหาคนเกาหลีให้เอากลับเกาหลีให้หมดไปช่วยประชาชนชาวเกาหลี อันสืบเนื่องมาจากกรณีที่ประชาชนชาวเกาหลีเขาหนึ่งคนโดน สังหารตุยอย่างอนาถแต่ประชาชนชาวไทยเราโดนโยนลงตึกก็แล้ว โดนปฏิเสธการรักษาในโรงพยาบาลที่ประเทศกัมพูชาก็แล้วโดนลุกดินแดนก็แล้วโดนหาอะไรก็แล้ว ฝ่ายความมั่นคงของประเทศกูแม่งยังอลุ่มอล่วยอยู่ฝ่ายความมั่งคั่งของประเทศกูแม่งก็ยังรักษาหน้าของอีกัมพูชาอยู่และฝ่ายบรรดาพวกสวสกสสสหาอะไรก็ตามแต่แม่งไอ้พวกนี้ยังรักษาหน้าบรรดาไอ้พวกองค์กรพัฒนาเอกชนอยู่และไอ้พวกนักสิทธิ์ทั้งหลายแม่งโผล่มาแค่สองตัวหญิงชายเสือกมานั่งแคร์คำพูดของอีสองตัวนี่โดยที่ไม่แคร์เลยว่าประชาชนชาวประเทศไทยมึงโดนรังแกไปเท่าไหร่โดนโยนมาจากตึกเท่าไหร่โดนตุยไปเท่าไหร่โดนปฏิเสธการรักษาเท่าไหร่โดนหลอกเอาไปอยู่ตรงนั้นเท่าไหร่ ไม่เคยใส่ใจไม่เคยดูไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดนี้ชุดไหนชุดอะไรมึงเป็นพี่อะไร เป็นพี่อะไรมึงเป็นพี่อะไรเป็นพี่อะไรกัน เป็นพี่อะไรกัน และอีนักการเมืองเจ็ดคนที่อยู่เบื้องหลังแก๊งสแกมเมอร์ที่หาแดกร่วมกันระหว่างไทยเทาจีนเทาและเกาหลีเออไทยเทาจีนเทาและเขมรเทาเนี่ยกูถามว่าไอ้พวกหานี่มันใหญ่นักหนาหรือไง ไอ้พวกหาที่อยู่ทั้งรัฐบาลที่แล้วอยู่ทั้งรัฐบาลชุดนี้เนี่ยกูถามว่าไอ้พวกหาเนี่ยมันใหญ่เกินส้นตีนผบตรหรือไง และไอ้พวกหาเนี่ยมันใหญ่กว่ากว่าอำนาจหน้าที่อัยการศึกของท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือหรือไงมันใหญ่หรือไง ประเทศนี้ไม่มีใครใหญ่ไปกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญประเทศนี้ไม่มีใครใหญ่ไปกว่ากฎหมายอาญาที่ใครก็ตามแต่ นะที่มันอยู่และก็ปรากฏว่ามีชื่อเป็นกวนแก๊งสแกมเมอร์คำถามก็คือว่าทำไมปล่อยให้มันใหญ่อยู่ได้ อย่างไรก็ตามแต่เรื่องนี้นะคะเราติดตามประเทศเกาหลีวันพรุ่งนี้ยี่สิบนะคะดร.มัลลิกาเงียบๆอยู่ทุกวันนี้แล้วก็พยายามในการที่จะไปออกนิ้วออกฤทธิ์ออกเดชในเพจของดาราคนอื่นเพื่อไปขายของของดร.มัลลิกาก่อนกูไปขายของก่อนกูจะไม่สนใจบ้านเมืองอยู่พักหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่า วันนี้มีกรรมการสิทธิ์มีนักสิทธิ์มีสวสสสนใจบ้านเมืองแล้วนี่อินฟูอย่างพวกกูก็ไม่ต้องสนใจบ้านเมืองก็ได้กูไปขายของก่อนแต่ พวกมึงสนใจบ้านเมืองอย่างไร มีอำนาจอยู่ในกรรมาธิการแท้ๆมีอำนาจอยู่ในรัฐบาลแท้ๆแต่ทำไมจึงปล่อยให้ประชาชนคนไทยเนี่ย เสียชีวิต โดนรังแกโดนรังเกียจทำไมปล่อยให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยถูกปฏิเสธการรักษาและก็ตุยอย่างน่าอนาถหน้าธนาคารที่ประเทศกัมพูชาได้โดยที่พวกมึงไม่สืบเสาะเจาะหาความข้อมูลแต่ผิดจากประเทศเกาหลีและประธานาธิบดีของเขา ดังนั้นดร.มัลลิกาจึงขอบอกว่านาทีนี้ดร.มัลลิกานะอยากจะขออนุญาตนะบอกแจ้งผู้คนว่าเราจะไม่ยอมอีกต่อไปและรัฐบาลใดรัฐบาลใดคุณจะต้องไม่มาเดินเป็นอาแปะโชว์ไปโชว์มานะมึงนั่งโชว์เดินเป็นนายกรัฐมนตรีแม่งโชว์เมียโชว์เมียอยู่นั่นไอ้ห่าคือมึงไม่ได้ต้องโชว์ศักยภาพในการที่จะกำราบประเทศกัมพูชา ถ้าคุณโชว์ยึดดินแดนของประเทศตัวเองกลับคืนมาไม่ได้คุณก็ต้องโชว์ศักยภาพในการไปปราบแก๊งสแกมเมอร์โดยร่วมมือกับเกาหลีหรือโดยร่วมมือกับประเทศกัมพูชาอย่างใดอย่างหนึ่งและโดยร่วมมือกับประเทศอาเซียนและร่วมมือกับประเทศจีนและจะเข้าไปทลายได้อย่างไรทลายแบบไหนล่ะมึงก็ไปเรียกบิ๊กโจ๊กอ่ะรู้ดีที่สุดอ่ะ เอามาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและส่งบิ๊กโจ๊กเข้าไปเลยแสดงศักยภาพแสดงผลงานเพราะอะไรเพราะบิ๊กโจ๊กเป็นคนเคยตัดวงจรแก๊งสแกมเมอร์พวกนี้โดยการไปตัดอินเทอร์เน็ตมาแล้วโดยการไปช่วยประชาชนลูกหลานคนไทย สามสิบสี่สิบ คนที่โดนหลอกไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์แล้วออกมาไม่ได้โดนยึดบัตรประชาชนโดนยึดพาสปอร์ตโดนยึดแม่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตั้งอีบิ๊กบิ๊กโจ๊กนั่นแหละไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและไปลุยเรื่องนี้ไปลุยเรื่องนี้บิ๊กโจ๊ก ไม่ว่าโจ๊กจะดีหรือโจ๊กจะไม่ดีหรือโจ๊กจะอะไรแต่ตำรวจมันก็เหมือนกันทุกพันนั่นแหละสรุปเอาบิ๊กโจ๊กไปช่วยกัดจัดการเอาประชาชนชาวไทยโดนหลอกไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์เท่าไหร่ไม่ว่าจะเต็มใจไม่เต็มใจเอามันกลับมาประเทศชาติให้หมดเอากลับมาให้หมด ให้อำนาจบิ๊กโจ๊กแล้วบิ๊กโจ๊กใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนจัดให้จบบิ๊กโจ๊กโชว์ศักยภาพไปเลยถ้าบิ๊กต่ายมันไม่ทำและรอเกษียณ นะ บิ๊กต่ายไม่ทำรอเกษียณรอดูแลอีผู้อีผู้กองอีสารวัตรหน้าห้องอะไรก็ตามแต่บิ๊กโจ๊กจัดไปเลยจัดไปเต็มเต็ม นี่คือไอเดียของนางดรมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขซึ่งบริหารอำนาจของประเทศนี้มาสามกระทรวงสามรัฐบาลแล้ว วันนี้ดรมัลลิกาขอประกาศเป็นนะคะ ศักยภาพของประเทศชาติถ้าเราจะร่วมมือกันจริงๆเราจะต้องใช้อะไร เราต้องใช้แมวจับหนู มึงต้องใช้แมวไปจับหนู หนูที่นี้ที่นี้ก็คือว่าอะไรก็ตามแต่ ที่มันเป็นสิ่งอันตรายที่อยู่ตรงแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย เวลาเราจะจับหนูเราต้องใช้อะไรเราต้องใช้แมว มึงไม่ใช่ว่ามึงจะจับหนูแต่มึงเสือกใช้อะไรใช้กระรอกไม่ใช่ มึงจะจับหนูมึงจะต้องใช้แมวไปจับหนูเพราะฉะนั้นจัดไปแล้วคนที่จะเป็นแมวไปจับหนูแก๊งสแกมเมอร์ได้มันคือบิ๊กโจ๊กฉันว่าน่าสนใจที่สุด ถ้าเกิดว่าวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมึงยังไม่ขยับไม่ไปช่วยคนไทยนี่ในการจัดการในทลายแก๊งสแกมเมอร์ นายกรัฐมนตรีก็ตั้งเลยใช้เวลาสามเดือนให้บิ๊กโจ๊กแสดงศักยภาพไปเลยในฐานะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ทุกคน ความคิดเห็นอันเมื่อสักครู่ทุกคนจะเกิดเห็นด้วยถ้าเห็นด้วย เธอตัดคลิปช่วงสั้นช่วงเมื่อกี้ส่งไปทุกที่เป็นไวรัลเป็นมีมแล้วก็ส่งไปให้ประเทศโลกนี้ได้รับรู้ร่วมกันจัดไปเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าเกิดดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีกูจะสั่งแมวไปจับหนูกูก็จะสั่งบิ๊กโจ๊กนั่นแหละไปจับถ้าตำรวจคนอื่นรักษาทรงเพื่อรอที่จะเป็นตำรวจแห่งชาติเพื่อที่รอเป็นผบ.อยู่ตำแหน่งเดียวแล้วมึงไม่ทำหาอะไรอย่างอื่นเลยเนี่ยกูคิดว่าใช้บิ๊กโจ๊กที่เป็นตำรวจนอกราชการไปแล้วนี่แหละไปจับเลยไปจับไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์ ไปจับเลยเอากำลังพลที่มาจากกองกำลังบูรพงบูรพาอะไรต่างๆไปเลย ใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปเลยที่ประเทศเขมรน่ะ ก็ถ้าเกิดมึงอยู่เป็นผบ.แล้วมึงไม่แสดงศักยภาพ มันก็ต้องใช้คนที่เกือบจะเป็นผบ.แล้วไม่ได้เป็นอย่างบิ๊กโจ๊กนั่นแหละ โอเคนะ ปัญหาของตำรวจมึงเอาวางไว้ก่อนปัญหาปัญหาที่พวกมึงทะเลาะกันเอาวางไว้ก่อนแต่ตอนนี้ปัญหาประเทศชาติและประชาชนกำลังเดือดร้อนต้องแก้ตรงนี้ก่อนปัญหาที่ตำรวจอิจฉากันมึงเอาวางไว้ก่อนปัญหาที่ตำรวจเนี่ยนะ มีความอิจฉาตาร้อนกันมึงเอาวางไว้ก่อนมึงทะเลาะกันมึงเอาวางไว้ก่อนแต่จัดแมวไปจับหนูมาให้ได้เรียบร้อย ต้องใช้ศักยภาพของคนที่ รู้เส้นสนกลในพวกนี้นะใช้ศักยภาพแล้วพอเสร็จจากการใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะพิจารณาหลังจากนั้นจะเป็นอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันแต่วันนี้ต้องใช้แมวไปจับหนูก็ถ้าเกิดพวกมึงจับได้มึงทลายแก๊งสแกมเมอร์ที่ประเทศกัมพูชาได้ วันนี้เนี่ยมันจะมีบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาขึ้นมาพูดหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดไหมล่ะ ถ้าคุณทำได้ผบ.ตร.คุณก็สั่งการไปสิคุณก็สั่งการผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปสิ คุณก็สั่งการผู้บัญชาการกองปราบไปสิสอบสวนกลางกับกองปราบมีอำนาจนอกราชอาณาจักรในการที่จะไปจับกุมมึงก็จัดประการไปสิเออ แม่ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะวันนี้รายการดร.มัลลิกานะคะเราจัดโปรนะคะในสิ่งที่อยู่ในตะกร้าของไลฟ์แท็กนะคะไลฟ์ของแท็กพลันยูนะคะดังนั้นวันนี้ดร.มัลลิกาจะจัดโปรอย่างนี้นะคะ โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะสบู่แดงโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งสบู่แดงนะคะสบู่แดงโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งส่วนสบู่ดำโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งแล้วราคาเนี่ยจะลดลงมาตามที่เห็นนะคะอ่ะส่วนใครอยากจะได้ตัว eye gel จากราคาห้าร้อยเก้าสิบวันนี้ตะกร้านี้นะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทลดไปร้อยหนึ่งจัดไปเลยค่ะ eye gel คือสิ่งใด eye gel ก็คือสิ่งที่นะคะทุกคนสามารถใช้ได้นะคะในการที่จะดูแลใต้ตานะคะ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นดูดูดูสินค้าที่ฉันใช้ test อะอยู่ตะกร้าแถวนั้นไหมยกยกยกมาหน่อย
ค่ะ